เวียงรุ่ง สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมากต่อชีวิตของเด็ก เพื่อนก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน มีอิทธิพลต่อเด็ก สามารถทำให้เด็กดีหรือเลว เรื่องเพื่อนนี้ พระอานนท์เคยทูลพระพุทธเจ้าว่า เพื่อนมีความสำคัญเป็นครึ่งหนึ่งของพระศาสนา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีความสำคัญ เป็นทั้งหมดของพระศาสนา เพราะฉะนั้นเพื่อนจึงมีบทบาทสำคัญมากต่อชีวิตของคนทั่วไป โดยเฉพาะเด็กๆ เวียงรุ่งเป็นลูกชายคนเดียวของข้าราชการต่างจังหวัด แม้ว่าจะเป็นลูกคนเดียว แต่พ่อแม่ก็ไม่ตามใจ หรือปล่อยให้นั่งกินนอนกินเที่ยวเตร่ใช้เงินสบายอย่างพ่อแม่ที่ตามใจลูกทั่วๆไป แม่คงใช้เวียงรุ่งให้ทำงานอย่างที่พ่อแม่ใช้คนใช้ให้ทำงาน ทั้งนี้เพื่อไม่ให้รุ่งเป็นคนสำรวย ถือตัวดูหมิ่นคนใช้ พ่อแม่อบรมเวียงรุ่งให้เป็นคนหนักเอาเบาสู้ ให้รู้จักค่าของเงิน ให้มีสัมมาคารวะ ให้รู้จักการไหว้พระสวดมนต์ ข้าราชการบางคนตำหนิพ่อแม่ของเวียงรุ่งว่า เข้มงวดกับลูกเกินไป แต่พ่อแม่ก็ตอบว่า เพราะรัก เพราะห่วงจึงเข้มงวด มิฉะนั้นก็ปล่อยให้ไปตามเรื่อง และว่าการตามใจลูกนั้น ไม่มีประโยชน์อันใดแก่อนาคตของลูก เด็กย่อมเป็นเด็ก คือมีสติสัมปชัญญะน้อย มีอารมณ์มาก มักเห็นสั้นดีกว่ายาว คิดง่าย เอาแต่จะได้ อ่อนในเรื่องเหตุผล เมื่อเป็นอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็ปล่อยจะไม่ควบคุมการดำเนินชีวิตของเด็ก ซึ่งเป็นดวงใจของตัวได้อย่างไร ถ้าดวงใจนี้เกิดร้าวรานหรือเกิดเสียหายขึ้นมาแล้ว ใครจะรับผิดชอบ ก็ต้องพ่อแม่อีก แม้ว่าจะเข้มงวด แต่พ่อแม่ก็มักจะนำเวียงรุ่งไปไหนมาไหนด้วยกัน แทบทุกแห่ง บอกให้เวียงรุ่งรู้ว่า ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่อย่างไร พ่อแม่รักลูก ห่วงลูก มีเจตนาดีต่อลูกเพียงไร เวียงรุ่งไม่ลืมเหตุการณ์บางครั้งที่ถูกพ่อแม่ทำโทษ เช่นครั้งหนึ่ง พ่อทำดินสอดำตก พอเวียงรุ่งก้มลงจะหยิบให้ พ่อก็ใช้เท้าเหยียบมือของเวียงรุ่งไว้ และถามว่า เจ็บไหม เวียงรุ่งร้องและตอบว่า เจ็บ พ่อจึงว่า จำไว้ ต่อไปอย่าแกล้งเหยียบมือลูกคนใช้ เพราะเขาก็เจ็บเหมือนกัน แล้วเวียงรุ่งก็เลิกแกล้งเหยียบมือคนอื่น และอีกครั้งหนึ่ง พ่อทำท่าเป่าไม้ซางใส่ตาเวียงรุ่ง เวียงรุ่งตกใจมาก และกลัวมากด้วย รีบปิดตาและร้องห้าม พ่อจึงบอกว่า จำไว้ ต่อไปอย่าเล่นไม้ซาง เที่ยวใช้เป่ายิงนกยิงหมายิงไก่ยิงแมว เพราะมันก็กลัวเจ็บ กลัวตายเหมือนลูกเหมือนกัน แล้วเวียงรุ่งก็เลิกเล่นไม้ซาง เวียงรุ่งเคยหนีพ่อแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนในตอนกลางคืน รุ่งขึ้นพ่อแม่ไม่พูดด้วย จนถึงเวลาอาหารแม่จึงถามว่า ไปเที่ยวที่ไหนมาล่ะลูก เวียงรุ่งพยายามจะพูดปด แต่พ่อพูดดักเสียก่อนว่า อย่าปดกับพ่อแม่ ซึ่งเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อลูก ไม่เคยคิดร้ายต่อลูก มีแต่มีความปรารถนาดีต่อลูก แม้ชีวิตก็สละให้ลูกได้ ดังนั้น อย่าโกหกพ่อแม่ อย่าตอบแทนคำจริงของพ่อแม่ด้วยคำโกหก อย่าตอบแทนความบริสุทธิ์ของพ่อแม่ ด้วยความสกปรก เวียงรุ่งนิ่งนั่งก้มหน้าหลบสายตาและบอกพ่อแม่ไปตามจริง แม่จึงต่อว่าเวียงรุ่งว่า การที่ลูกไปเที่ยวตามคำชักชวนของเพื่อน โดยไม่คิดถึงพ่อแม่นั้น ทำราวกับว่าเห็นความรักความสำคัญของพ่อแม่มีน้อยกว่าเพื่อน วันหนึ่ง พ่อกับแม่หายไปจากบ้านเฉยๆ โดยเวียงรุ่งไม่ทราบว่าหายไปไหน ถามใครก็ไม่ได้เรื่อง เวียงรุ่งกลุ้มใจเป็นห่วง คิดถึงพ่อแม่จนนอนไม่หลับ รุ่งขึ้นเลยเป็นไข้ แม้เป็นไข้ก็ไม่ยอมนอน ออกมานั่งอยู่ที่บันไดบ้านจนสายเกือบได้เวลาไปโรงเรียน จึงเห็นพ่อแม่เดินเลี้ยวจะเข้าประตูรั้วบ้าน เวียงรุ่งดีใจยิ่งนัก ลืมนึกว่าตัวเป็นไข้ รีบวิ่งออกไปหาพ่อแม่แล้วถามว่า พ่อกับแม่ไปไหนมา ลูกเป็นห่วง คิดถึงจนนอนไม่หลับ พ่อจึงบอกว่า ขอบใจที่เป็นห่วงพ่อกับแม่ แต่ขอให้คิดว่า พ่อแม่เป็นห่วงคิดถึงลูก เมื่อเห็นลูกหายไปเมื่อคืนโน้น ยิ่งกว่าลูกห่วงพ่อแม่เสียอีก ตั้งแต่นั้นมาเวียงรุ่งก็ไม่ยอมไปไหน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ก่อน พ่อแม่มีวิธีสอนเวียงรุ่งให้รู้จักผิดถูกอย่างนี้ ต่อมาเวียงรุ่งได้มาอยู่ที่กรุงเทพกับลุง และได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะชั้นสูงแห่งหนึ่ง ลุงมีลูกชายหญิงหลายคนแทบทุกคนเข้ากันไม่ได้กับเวียงรุ่ง เด็กเหล่านั้นล้อเลียนเวียงรุ่งว่าเป็นคนบ้านนอกโง่ แต่งตัวเป็นลุงเชย และดูหมิ่นว่าเป็นคนอาศัย แต่ลุงกับป้านั้นเป็นคนดีมาก ให้ความดูแลหลานพอๆกับลูกของตัว ซึ่งข้อนี้ยิ่งทำให้ลูกๆไม่พอใจยิ่งขึ้น แต่ไม่กล้าแสดงอาการอะไรต่อหน้าพ่อแม่ของตัว เพราะเคยถูกดุและถูกทำโทษมาแล้ว เนื่องจากไปแสดงอาการไม่ดีต่อเวียงรุ่ง จนลุงและป้าจับได้ เมื่อขึ้นปีใหม่ตอนเช้าเวียงรุ่งรีบตื่นขึ้นแล้วเข้าไปกราบลุงป้า และขอให้ลุงป้าให้พรแก่ตัว ลุงป้ารู้สึกเอ็นดูมาก อารมณ์ดีตลอดเวลา แต่พวกลูกกลับพากันยิ้มเป็นเชิงหยัน เวียงรุ่งบอกกับลุงป้าว่า ตัวเคยปฏิบัติอย่างนี้กับพ่อแม่ทุกปี ขณะนี้พ่อแม่ไม่อยู่ที่นี่ ตัวจึงเห็นว่าควรปฏิบัติอย่างนี้กับลุงป้า ตอนสายหน่อยลูกๆของลุงหายไปจากบ้านกันหมด ลุงจึงชวนเวียงรุ่งไปเที่ยวด้วย เมื่อลูกของลุงรู้เข้าก็พากันริษยา พากันค่อนแคะด่าว่าเปรียบเปรย และหาเรื่องแกล้ง และการกระทำของลูกของลุงนั้น เป็นไปรุนแรงยิ่งขึ้นทุกที แต่ลุงป้าไม่รู้เรื่อง เวียงรุ่งก็ไม่พูด แต่รู้สึกคับใจเป็นที่สุด นึกจะบอกพ่อแม่ก็เกรงว่าผู้ใหญ่จะผิดใจกัน เมื่อคับแค้นใจหนักเข้าก็เลยไปเล่าให้เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งฟัง เพราะเป็นธรรมดาของคนอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้ามีเรื่องคับใจแล้ว ถ้าไม่ระบายเสียบ้างด้วยการเล่าให้คนอื่นฟังแล้ว มันจะคับใจตาย เป็นคราวเคราะห์ของเวียงรุ่ง เวียงรุ่งไม่เข้าใจในการ ดูคนว่าเพื่อนแต่ละคนใกล้ชิดกับตนนั้น เป็นคนมีนิสัยที่แท้จริงหรือมีความประพฤติที่แท้จริงเป็นอย่างไร เพื่อนที่เวียงรุ่งไประบายความคับใจให้ฟังนั้น มีหลังฉากเป็นลูกของนักเลง คบกับเพื่อนคนนี้พักเดียวเท่านั้น เวียงรุ่งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยไป เด็กต่างจังหวัดมาอยู่ที่กรุงเทพนั้น มักมีปมด้อยว่าตนเป็นคนบ้านนอก เพราะฉะนั้นวิธีใดที่ทำให้ตนเป็นชาวกรุงได้ ก็ย่อมทำวิธีนั้น บางคนก็พยายามเรียนแข่งกับชาวกรุง ถ้าสู้ได้ก็ดีไปเลย ถ้าสู้ไม่ได้ก็เลยอ่อนความพยายามไปเลย หรือมิฉะนั้นก็กลายเป็นเด็กเหลวไหลไป ทั้งนี้เพราะตนเห็นว่า เมื่อเอาเด่นทางดีไม่ได้ เด่นทางเลวก็เอา ขอให้ตนเด่นขึ้นมาก็แล้วกัน ดังนั้น เด็กที่เหลวไหลเกลื่อนกรุงในเวลานี้ มีไม่น้อยทีเดียวที่เป็นเด็กต่างจังหวัด เวียงรุ่งก็มีความรู้สึกอย่างนั้น และยิ่งถูกลูกของลุงดูหมิ่นอย่างนั้นด้วย ถูกเพื่อนเลวแนะนำชักชวนอย่างนั้นด้วยจึงเป็นการทั้งจูงทั้งผลัก ให้เวียงรุ่งเข้าไปสู่ความเป็นเด็กเลว ตอนแรกๆก็ออกเที่ยว ก็ยังรู้สึกกระดาก แต่พอบ่อยๆเข้าก็ติดใจ พอติดใจการหนีเที่ยวเป็นเรื่องธรรมดา แต่เวียงรุ่งก็ยังคงไปโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ลุงป้าได้ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้เที่ยวเตร่มากในตอนแรกๆเวียงรุ่งก็เชื่อฟังดี ตอนหลังไม่เชื่อฟังแล้ว เพราะเพื่อนแนะนำให้อ้างเหตุผลไม่ให้เชื่อ เช่นว่าเรามันลูกผู้ชายต้องเป็นตัวของตัว เราต้องเลือกการดำเนินชีวิตของเราเอง เพราะเราสุขเราทุกข์ก็เราคนเดียว เราโตแล้วควรจะรับผิดชอบในตัวเอง ไม่ควรให้ใครมาบังคับ หรือชี้นิ้วแนะนำว่านั่นควรทำ นั่นไม่ควรทำ ซึ่งควรเก็บไปใช้กับเด็กเล็กๆ ไม่ใช่ชายชาตรีอย่างเรา เรามันชายชาตรีนักสู้ ต้องสู้ ต้องผจญภัย มันจึงจะสมกับเป็นลูกผู้ชาย ต้องสูบบุหรี่ ต้องดื่มเหล้า จึงจะสมกับเป็นลูกผู้ชาย ที่ทำกิริยามารยาทเรียบร้อยนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องล้าสมัย เป็นเรื่องบ้านนอกเต็มที ความดีที่แกทำนั้นก็ดีอยู่หรอก แต่ว่ามันไม่น่าพิสมัยคู่ควรแก่ชายชาตรีอย่างเราเลย ชีวิตที่โลดโผนเผ็ดร้อนจึงควรเป็นชีวิตของเรา เพราะต้องเป็นชายชาตรี ต้องการผจญภัยอย่างพระเอกหนัง ต้องการเป็นคนทันสมัย และเป็นชาวกรุง เวียงรุ่งได้เปลี่ยนแบบผม ใช้เสื้อกางเกงเป็นต้นในแบบที่ป้าเห็นแล้วตาโต แล้วเขาก็ไปเตร่อยู่แถวแถวหน้าโรงภาพยนตร์กับหัวหน้าพวกเกเร ซึ่งคอยแนะนำพร่ำสอนให้เขารู้จักวิธีจี้ วิธีขู่ ทีหนีทีไล่เป็นต้นในเวลากลางคืนเป็นประจำ วันหนึ่งมีผัวเมียคู่หนึ่งขับรถมาจอดหน้าโรงหนังแล้วทั้งคู่ก็เข้าไปดูหนังในโรง โดยไม่ได้ลั่นกุญแจรถ หัวหน้าจึงพยักหน้าให้เวียงรุ่งดำเนินการ เวียงรุ่งได้แอบเปิดประตูรถเข้าไปแอบซ่อนอยู่ตอนหลังของรถ คอยทีอยู่ ฝ่ายสองผัวเมียนั้นพอหนังเลิกแล้วก็มาขึ้นรถโดยไม่ได้เฉลียวใจในอันตรายใดๆ เมื่อออกรถได้สักครู่หนึ่ง เวียงรุ่งก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อน และใช้ปืนจี้ผัวเมียให้ขับรถไปยังที่นัดหมายไว้กับหัวหน้า ซึ่งผัวเมียคู่นั้นก็ยอมปฏิบัติตามโดยดี เวียงรุ่งได้บังคับผัวให้ขับรถเลี้ยวไปในตรอกแห่งหนึ่ง ที่ใกล้ปากตรอกนี้จะมีป้อมตำรวจซึ่งเวียงรุ่งก็ทราบ แต่ไม่กลัว และพื้นถนนกับพื้นตรอกนั้นไม่เท่ากัน แถมตรงรอยต่อนั้นยังมีหลุมไม่ใช่เล็กๆด้วย สิ่งเหล่านั้นผัวเห็นก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนเลี้ยวเข้าตรอก และได้แอบใช้เท้าสะกิดให้เมีย ให้รู้ตัว พอได้จังหวะก็เลี้ยวรถเข้าตรอกอย่างแรง และให้ล้อรถตกบ่อนั้น แล้วก็ได้ถือโอกาสตอนที่เวียงรุ่งส่วนเซไป เพราะแรงเหวี่ยงที่ ล้อรถตกหลุม เปิดประตูออกทั้งผัวเมียแล้วก็วิ่งตะโกน เรียกตำรวจเสียงลั่น เวียงรุ่งรีบตั้งตัวยกปืนขึ้นเตรียมจะลั่นไกไปยังผัว ทันใดนั้นคำว่าพ่อแม่ได้แวบเข้ามายังใจของเขา เขาลดมือลงนั่งงงอยู่ พอนึกได้ว่าจะหนี ก็พอดีตำรวจมาถึงรถ ส่วนหัวหน้าเมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นก็รีบหนีไป เวียงรุ่งถูกนำตัวสู่ศาลเด็กด้วยคำกล่าวหาที่หนัก ทำการจี้อย่างอุกอาจ ส่อสันดานว่าเป็นผู้ร้ายใจโหด ลุงกับป้าตกใจมากที่ได้ข่าวเรื่องเวียงรุ่ง เพราะเหตุการณ์ต่างๆอันผิดปกติ เช่นการหนีเที่ยวที่เกิดแก่เวียงรุ่งนั้น เพิ่งมีในประมาณหนึ่งเดือนนี่เอง และป้าได้บอกให้ลุงส่งข่าวไปยังพ่อแม่ แต่ลุงลืมบ้างเกรงอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นเกรงว่าพ่อแม่จะหาว่าไม่ดูแลลูกเขาบ้าง นึกเอาไว้ก่อนยังเร็วนัก เวียงรุ่งอาจกลับตัวได้บ้าง จึงเลยไม่ได้ส่งข่าวไปให้พ่อแม่ของเวียงรุ่งให้รู้เรื่อง ลุงกับป้ารีบไปประกันตัวและถามถึงสาเหตุ เวียงรุ่งเล่าให้ฟังโดยไม่ปิดบัง แต่ไม่ยอมบอกสาเหตุว่าไฉนตนจึงหนีออกจากบ้านจนไปได้เรื่องอย่างนั้น แต่เมื่อลุงป้ารบเร้าหนักเข้าจึงบอกให้ทราบว่า เพราะตนทนภาวะในบ้าน เช่นการดูถูก การกลั่นแกล้ง เยาะเย้ยไม่ไหว เมื่อตนหาเพื่อนในบ้านไม่ได้ก็ต้องออกไปหานอกบ้าน จะให้อยู่แต่ในบ้านอย่างโดดเดี่ยวว้าเหวอย่างไรได้ พ่อแม่ก็ไม่ได้มาอยู่ด้วย จะคุยกับลุงกับป้า ลูกของลุงของป้าก็ไม่พอใจ แต่ลุงกับป้าอย่าไปโทษพวกพี่น้องเหล่านั้นเลย ทุกอย่างเกิดเพราะความบกพร่องของตนเอง ลุงกับป้าได้ฟังแล้วนิ่งอึ้งพูดไม่ออก พ่อแม่ได้ข่าวก็รีบมา พอรู้เรื่องตลอดเข้าก็พูดไม่ออกเหมือนกัน จึงได้แต่พูดต่อว่าลูกว่า ไม่รักพ่อแม่เหมือนพ่อแม่รักลูกเลย ไว้ใจไม่ได้ ห่างกันเพียงไม่นานเท่าไร ก็เป็นไปได้ถึงเพียงนี้ เวียงรุ่งรับผิดทุกอย่าง และบอกว่า เพราะคิดถึงพ่อแม่ จึงไม่ยิงผัวเมียคู่นั้น เวียงรุ่งเล่าตอนนั้นให้พ่อแม่ฟังด้วยอาการตื่นเต้น แล้วก็บอกว่า ต่อไปตนจะไม่ทำตนเลวอย่างนี้อีกเป็นอันขาด จะกลับตัวใหม่ ในที่สุดศาลเยาวชนได้ตัดสินให้ส่งเวียงรุ่งไปไว้ที่สถานอบรมบางนา มีผู้พิพากษาคนหนึ่งในคณะผู้พิพากษานั้น หลังจากได้ถามความเป็นไปของเวียงรุ่งจากพ่อแม่ ลุง ป้า และเวียงรุ่งเองก็มีความเห็นว่าการที่เวียงรุ่งมีอันเป็นไปอย่างนี้ เพราะมีสิ่งแวดล้อมไม่ดี ถ้าให้อยู่ห่างจากสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นแล้ว เวียงรุ่งก็จะเป็นตัวของตัวเอง คือเป็นเด็กดีแน่นอน เขาได้ขอให้ผู้อำนวยการสถานอบรมเยาวชนนั้น ให้เวียงรุ่งได้อยู่ในที่ที่ไม่มั่วสุมด้วยพวกเด็กเลวๆ และให้เวียงรุ่งได้ไปโรงเรียนอย่างปกติ ทุกวันเพื่อทดลองดูว่า ความเข้าใจของตนจะถูกหรือไม่ และเพื่ออนาคตของเด็กกับเพื่อรักษาความรู้สึกพ่อแม่ ซึ่งเมื่อลูกคนเดียว ผู้อำนวยการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วผู้พิพากษาคนนี้ได้ไปหาอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนอาชีวะ ที่เวียงรุ่งเรียน และขอความร่วมมือให้เวียงรุ่งได้มาเรียนอย่างปกติ กับอย่าเปิดเผยเรื่องเวียงรุ่งต้องโทษให้นักเรียนอื่นรู้ อาจารย์ใหญ่ก็ยอมตกลง เวียงรุ่งเช้าก็ไปโรงเรียน เย็นกลับไปนอนที่สถานอบรมเยาวชน วันหยุดผู้อำนวยการก็ใช้ให้ทำงาน เช่นเขียนหนังสือบ้าง ทำบัญชีบ้าง ทำการช่างไม้บ้าง เพื่อไม่ให้เหงา พ่อแม่ลุงป้ามาเยี่ยมเสมอ และสอนไม่ให้ท้อถอย ให้เอาชนะความชั่วด้วยความดี ให้แก้ไขชีวิตที่ผิดพลาดให้กลับถูกต้อง ให้กลับออกไปดูสังคม ได้อย่างภาคภูมิ ถ้าถูกใครดูถูกดูหมิ่น ก็จงใช้ความดูถูกดูบิ่นนั้นให้เป็นเครื่องส่งเสริมความพยายาม ทำตัวให้สูงด้วยอาศัยความดี ให้ดูหน้าเขาได้อย่างเต็มตา โดยไม่ต้องทำลายเขา พ่อแม่ยังมีความหวังในเวียงรุ่งอยู่ เวียงรุ่งปกติเป็นเด็กมีสติปัญญาดี เมื่อมีกำลังใจในการเรียน และอยู่ในที่มีสิ่งแวดล้อมดี ไม่มีเพื่อนเกะกะอีกสองปีต่อมา เวียงรุ่งก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้ เดี๋ยวนี้เขายังอยู่ในต่างประเทศ พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเมื่อส่งลูกมาเรียนในกรุง ต้องหมั่นมาดูแล อย่าเชื่อ อย่าไว้ใจลูกเกินไป มิฉะนั้นจะผิดหวัง ไม่ควรดูหมิ่นกัน เพราะดูหมิ่นกันแล้ว ก็ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร มีแต่จะเสีย คนเราเมื่อดำเนินชีวิตผิดพลาดไปแล้ว กลับประพฤติตัวใหม่ ให้ถูกทาง เขาชื่อว่าย่อมทำโลกคือชีวิตของเขาให้แจ่มใส ไม่สิ้นหวัง ผู้รู้ย่อมสรรเสริญคนชนิดนี้ คนเราต้องพยายามเรื่อยไป จนกว่าจะประสบความสำเร็จ จงอย่าท้อถอย พระพุทธเจ้านั้นกว่าจะทรงประสบโมกขธรรม พระองค์ก็ทรงได้ประกอบความผิดพลาดมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่ทรงท้อถอย ในที่สุดก็ทรงประสบโมกขธรรม สมดังพระทัย